สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ เราอยากจะโชว์อาหารพื้นๆของอังกฤษนะคะ วันนี้แอปเปิลไปซื้อ fish and chips มาค่ะ ภาษาไทยของเราก็คือปลาทอดกับมันฝรั่งทอด นี่เป็นร้านดังค่ะ เขาอยู่ใกล้ๆแอปเปิลนี่เอง เขามีชื่อร้านว่า Sea Pearl เขาทำอร่อยมากค่ะเจ้านี้ เราซื้อมาเขาก็จะให้ใส่ถุงมาอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูข้างใน เขาจะเป็นกล่อง เป็นอาหารพวก take away พวกกินง่ายๆอะค่ะ ดีกว่าแซนด์วิชนิดนึง เดี๋ยวแอปเปิลจะเอาให้ดูนะคะ เขาจะมาเป็นกล่องอย่างนี้นะคะ ราคาประมาณเจ็ด เจ็ดปอนด์กว่าค่ะ ปลาแล้วก็มันฝรั่งทอดจะอยู่ในนี้นะคะ แอปเปิลจะเอาให้ดูว่าน่ากินไหม นี่ค่ะ คือ fish and chips อาหารพื้นๆของคนอังกฤษนะคะ คือคนที่มีรายได้น้อยหรือว่าคนที่ทำงานรีบๆเร่งๆค่ะ ก็เหมือนไปกินก๋วยเตี๋ยวบ้านเราอะค่ะ มีร้านก๋วยเตี๋ยวทุกที่ใช่ไหมคะ แต่ที่นี่เขามีร้าน fish and chips ทุกที่เลยค่ะ เป็นอาหารของคนอังกฤษที่นี่เขาชอบทานกันแอปเปิลจะนานๆทานทีนึงค่ะ เพราะว่ามันโอ้โหเขาทอดในน้ำมันค่ะ แล้วก็ทุกอย่างอยู่ในน้ำมันหมดเลยแล้ว แล้วแอปเปิลอยากให้เห็นว่า original ของเขาเป็นยังไงที่นี่ เขาไม่ใส่จานเหมือนบ้านเรานะคะ เขาจะใส่เป็นกล่อง เหมือน paper ค่ะ เป็นกระดาษ แล้วก็ทำเป็นบล็อกๆเหมือนกล่องนะคะ เดี๋ยวแอปเปิลจะแยกปลาออกจาก fish and หรือว่ามันทอดนะคะ ต้องใช้มือนะคะ ถ้าไม่ใช้มือก็ไม่ได้เป็นของจริง <laughs> เพราะว่าที่นี่เขาทานกันอย่างเงี้ย วันนี้ปลาทอดเขาจะนิ่มๆหน่อย ทุกวันนี่เวลาส่วนมากนะคะ ตอนนี้เขาเพิ่งเปิดนะคะ เพราะว่ามันเปิดห้าโมงเย็นค่ะ เปิดห้าโมงเย็นค่ะที่ร้านเดี๋ยวมันจะเอา นี่ค่ะเป็นปลาของเขา นี่นะคะ และแอปเปิลชอบใส่จะมีเกลือนิดหน่อยค่ะนะโรยให้เขามีรสมีชาตินิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะจิ้มกับซอสมะเขือเทศแล้วก็เมยองเนสค่ะ เป็นของคู่ของเขานะคะแอปเปิลจะไม่ใส่เกลือเยอะนะคะ แล้วก็จะทานกับมืออย่างนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกก็จะใช้ส้อมก็ได้ค่ะ แต่แอปเปิลจะกินกับมืออย่างนี้นะคะจะได้รสชาติกว่า แล้วก็เป็นเหมือน คนทำงานนะคะเขาเขาไม่มีเวลาเรื่องมากค่ะ คืออาหารเนี่ยเขาซื้อใส่กล่องไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เทเทซอสใส่ใส่แล้วก็กิน เป็นเหมือนทุกอย่างจะง่ายๆค่ะ เนี่ยแอปเปิลก็จะใส่เมยองเนสตรงนี้นะคะ เป็นเมยองเนสที่จะมาจิ้มกับ fish and chips นะคะ แล้วก็มีซอสมะเขือเทศค่ะ ซอสมะเขือเทศนะคะ ใส่ไว้ข้างนี้ เป็น take away ที่เราหาหาซื้อได้ทั่วไปค่ะ แต่เราต้องดูหน่อยนะคะว่าร้านไหนเขาอร่อย เหมือนก๋วยเตี๋ยวค่ะ ร้านไหนอร่อยเราจะจำไว้ ที่นี่ร้านนี้มีชื่อค่ะ เขาเพิ่งมาเปิดค่ะที่นี่ เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูนะคะ ถ้าคนไม่ชอบของทอดก็ จะใช้เป็นมันบดแทนก็ได้นะคะ แต่เจ้านี้เขาจะทอดอร่อยนิดหน่อยค่ะ ไม่อมน้ำมันมาก เป็นอาหารของคนที่นี่ค่ะ ที่เขากินกันประจำ แอปเปิลอยากให้เห็นว่าอาหารง่ายๆของเขามีอะไรบ้างที่นี่นะคะ ส่วนมากก็จะเป็น fish and chips แล้วก็จะมีคาบับนะคะ เป็นอาหารมาจากจากคนแถวอาหรับหรือว่าแถวแขกนะคะ เขาจะเป็นเอ่อเป็นพวก mix lamb เอ่อแล้วก็ย่างค่ะ ย่างแล้วก็ทำให้มันสุกแล้วก็จะเขาจะหั่นเป็นแผ่นๆนะคะ ใส่ในไอ้ขนมปังนะคะ แล้วก็จะมีสลัด แล้วก็จะมีซอสต่างๆให้ อันนั้นเขาจะกลิ่นแรงมากค่ะ แล้วก็ถ้าใส่ซอสพริกเผ็ดนี่ก็จะเผ็ดปี๊ดเลยค่ะ ไม่ไม่กลมกล่อมเหมือนบ้านเราค่ะ แต่ fish and chips นี่จะกินง่ายค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีรสอะไรมากมาย เจ้านี้เขามีชื่อที่บาธค่ะ แล้วก็แอปเปิลอยากให้เห็นว่าชีวิตของแอปเปิลที่อยู่เนี่ยว่านอกจากไม่ทำอาหารกินแล้ว take away ร้านอาหารไทยแล้วมีอะไรบ้างที่แอปเปิลซื้อนะคะ ก็มี fish and chips ร้านนี้ค่ะ ชื่อว่าร้านซีเพลอยู่ corner ตรงใกล้ๆบ้านแอปเปิลแล้วก็มีคาบับอีกร้านหนึ่งชื่ออ่าเอ่อชื่ออะไรเมกะไบต์นะคะ เขาอยู่ข้างๆนี่เองค่ะ เขาขายดีเหมือนกัน มีชื่อเหมือนกันค่ะ เขาจะกรอบๆค่ะ ว่าปลานี่จะชุบแป้งก่อนถึงจะทอดนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็ ปลาชุบแป้งทอดใช่ไหมคะ แล้วก็จะทำซอสราดใช่ไหมคะ แต่ที่นี่เขากินกับชิปแล้วก็กับซอสนิดหน่อยอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งเจ้านี้จะชิ้นเบ้อเร่อนะคะ นี่ค่ะ ถือว่าอร่อยค่ะเจ้านี้ แนะนำนะคะ ใครอยู่แถวบาสนะคะ หรือว่าใครอยากกิน ซีเพลเขามีสาขาที่นี่ค่ะ แล้วก็อร่อยด้วย เราต้องเลือกนิดหน่อยนะคะ ร้าน Take Away นะคะ เพราะว่าร้านไหนมีชื่อหรือว่าอร่อย เขาจะคิวยาวแล้วก็ต่อคิว เหมือนบ้านเราเลยค่ะ มีหลายเจ้า same recipe แต่คนทำมีเอ่อ secret นิดหน่อยว่าทำให้อร่อยกว่าร้านอื่น นี่ก็เหมือนกันค่ะ เขาจะทอดน้ำมันใหม่ๆ แล้วก็กรอบ แล้วก็ปลาก็ไม่เอาเปรียบลูกค้าคือปลาตัวใหญ่ค่ะ ให้ให้ครึ่งเลยนะคะ ครึ่งตัว ถ้าแอปเปิลกินคนเดียวจะกินไม่หมดค่ะ คือจะอิ่มไปเลยค่ะ ถ้าเราอยู่ง่ายกินง่ายอยู่ที่อังกฤษนะคะ ก็สบายเหมือนกันค่ะ ไม่ต้องเรื่องมากนะคะ เพราะแอปเปิลอยู่คนเดียวก็อาหารการกิน ทุกอย่างนี่ไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่ค่ะ ว่าแอปเปิลทานได้ทุกอย่างส่วนมากนะคะ ก็เลยไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ คนที่นี่ก็เหมือนกันค่ะ บางบ้านนี่เขาเขาจะชอบ cooking ค่ะ แต่บางบ้านนี่เขาจะสั่งอย่างเดียว คือมีคนมาส่งให้อย่างเดียว อร่อยค่ะ คิดว่าที่บ้านเราก็มีขายนะคะ แต่อาจจะแพงนิดหน่อย ถ้าใครอยากลองทำดูก็ทำได้นะคะที่บ้านเรา เขาจะใช้เป็นปลาคอสไม่รู้บ้านเราเรียกปลาอะไรนะคะมันไม่แน่ใจ ถือว่าปลาดีมากค่ะ ใช้เกรดดีของดีแล้วก็ ราคาจะแพงกว่าร้านปกตินิดหน่อย แต่ก็ของเขาอร่อยค่ะ นี่คือข้อได้เปรียบของร้านนี้คือเขาใช้ของดี อืมน้ำมันก็เหมือนกันนะคะ เขาใช้น้ำมันใหม่ ที่จะทอดพวกมันพวกปลาอย่างเงี้ยให้ออกมาสีเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ บางร้านนี่ถ้าเราไม่ดูนะคะ เขาจะเอาน้ำมันเก่า อร่อยค่ะ <laughs> อยากให้เห็นชัดๆ ปลาชุบแป้งทอด นี่ค่ะ ฝรั่งก็จะเป็นมันฝรั่งกินกับของเขาอย่างนี้นะคะ ไม่มีข้าวไม่มีอะไรนะคะ แต่คนไทยเราชอบทานข้าวใช่ไหมคะ แต่ที่นี่เขากินกับมันฝรั่งเป็นหลักเลยล่ะค่ะ แล้วก็ขนมปัง นานๆเขาถึงจะกินข้าวทีหรือว่าสปาเกตตี้ทีนะคะ ความกรอบของเขาค่ะ ร้านนี้ก็ขึ้นชื่อนะ ถ้าเขาถามว่าใส่อะไรบ้างเนี่ยเขาจะมี vinegar ให้มีรสเปรี้ยวนะคะ แล้วก็เกลือ แต่แอปเปิลไม่ชอบสองอย่างเลย ชอบบอกเขาว่าไม่เอาอะไรสักอย่าง แล้วก็มาที่บ้านก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้ได้กินได้รสนิดหน่อย แล้วก็มี tomato sauce ก็เมยองเนสค่ะสองอย่างแล้วก็ใส่ในนี้กินได้เลย อืมเอาขึ้นมา อาหารอังกฤษส่วนมากก็จะเป็นเหมือนว่ากินแล้วจะอ้วนเร็วอะค่ะ ไม่เหมือนอาหารบ้านเรา ก็จะเป็นพวกพาย สตู หรือไม่ก็เป็นพวก lamb พวกอะไรอบอย่างนี้ค่ะ คือทุกอย่างมันจะทำให้อ้วนเร็วมากค่ะ อาหารที่นี่ ถ้าเรามาอยู่ใหม่ๆ ถ้าไม่ระวังกินเข้าไปเยอะๆนี่รับรอง ไม่ถึงสองอาทิตย์ค่ะ เรียบร้อย <laughs> เปลี่ยนชุดใหม่ค่ะ <laughs> โอเค วันนี้แอปเปิลกินให้ดูนะคะว่าอาหารของคนอังกฤษพื้นๆของที่นี่ วันนี้เราเสนอ fish and chip ค่ะ ปลาทอดกับมันฝรั่งนะคะ เป็นอาหารพื้นๆของเขา แล้วก็ให้รสให้ชาติดีเหมือนกันค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาชม Apple แล้วก็กินให้ดูอย่างนี้ว่าอาหารของเขาพื้นๆว่าเป็นยังไง อย่าลืมนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ Apple ด้วย ถ้าวันหน้าเรามีอะไรจะให้ดูก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใหม่นะคะ อย่าลืมนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่มาชม บ๊ายบายค่ะ